สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX ของเรานะคะ ประจำวันที่ 13 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดคลิปแบบพิเศษหน่อยนะคะ ก็คือจะมาเริ่มวิเคราะห์ที่ กราฟคู่ EUR/USD นะคะสำหรับ EU นะคะ ถ้าท่านใดสังเกตเห็นนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นมานะคะ เขาก็จะวิ่งลงมาเนื่องจากข่าว Non-Farm เนาะก็การจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกาเนี่ยประกาศตัวเลขออกมานะคะ สูงกว่าที่คาดการไว้มากก็คือ 900,000 กว่าตำแหน่งนะคะ ก็ทำให้ Dollar Index เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อคู่ EU นะคะ ปรับตัวลงนะแท่งนี้เลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ วันที่ 6 นะคะ ก็ลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการชนแนวรับที่ราคา 1.17146 นะคะ แล้วก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข CPI นะคะ ซึ่งตัว CPI เนี่ยประกาศออกมานะคะ ก็ตรงตามที่คาดการไว้นะคะ แต่ว่าตัวเลข Core CPI เนี่ยเอาก็น้อยกว่าที่คาดการเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยเริ่ม มีการคิดนะคะ เปลี่ยนใจกลับขึ้นมาว่า เอ๊ะ ดอลลาร์ที่กำลังฟื้นตัวดีอยู่เนี่ย อาจจะมีการชะลอตัวของเศรษฐกิจหรือเปล่า หรือว่ายังฟื้นตัวได้ดี แต่ไม่ได้ร้อนแรงเหมือน ที่คาดการไว้นะคะ ก็อาจจะมีการซื้อ ตัว EUR กลับขึ้นมานะคะ ก็มีการเด้งกลับขึ้นมานะคะ ก็ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับมาเล็กน้อยนะคะสำหรับท่านใดที่เปิดสวน buy มาตั้งแต่วันศุกร์นะคะ แล้วตั้งแต่วันพุธนะคะนิวคาดว่าวันนี้ก็ยังถือได้อยู่นะ ซึ่งถ้าแนวต้านแรกๆเล็กแรก ๆนะคะ ที่เราจะพิจารณาราคาก็น่าจะอยู่โซนประมาณราคานี้นะคะ อยู่ที่ประมาณราคา 1.17825 นะคะ ซึ่งมิวคาดว่าวันนี้น่าจะผ่านไปได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่ให้พิจารณานะคะ ก็คือจะเป็นโซน high ของ high เล็กๆนี้เมื่อวันที่ 30 เดือน 7 นะคะ ก็อยู่ที่โซนราคาประมาณ 1.18870 โดยประมาณนะคะ แต่คาดการณ์ว่าวันนี้ราคาน่าจะวิ่งไปไม่ถึงนะสำหรับใครถือ buy นะคะ พิจารณาโซนแรกโซนนี้เนาะ แล้วถ้ายังผ่านไปได้ก็อาจจะถือ buy ต่อก็ได้ แต่สำหรับฝั่ง sell นะคะ ใครที่ยังรอ sell อยู่นะ แล้วก็ยังไม่มีออเดอร์ที่ถือ วันนี้วันศุกร์นะคะมิวยังไม่แนะนำเนาะ คาดว่าวันศุกร์วันนี้น่าจะวิ่งไม่ถึงโซนนี้นะคะ ก็อาจจะรอดูเป็นวันจันทร์ละกัน ถ้าราคาวิ่งมาถึงโซนนี้ที่ 1.18892 แล้วก็มีแท่งเทรนกลับตัวอาจจะพิจารณาเข้า sell ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แค่แนะนำสั้นๆว่าถือ buy ยังถือต่อได้นะคะ ส่วนฝั่ง sell เนี่ยให้รอก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์คร่าวๆในคู่สกุลเงิน EUR USD เนาะ ทีนี้ถ้าเรามาดูข่าวตามตารางนะคะสำหรับข่าวตามตารางวันนี้ไม่ได้มีข่าวสำคัญอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีแค่ข่าว ตอนตี 5:30นะคะ จะมีการประกาศดัชนี PMI ภาคธุรกิจของนิวซีแลนด์นะคะ ประกาศออกมาแล้วนะคะ ตัวเลขอยู่ที่ 62.6 นะคะ แล้วก็ จะมีการประกาศยอดขายบ้านใหม่จากสถาบัน HIA ของออสเตรเลียนะคะ ตัวเลขเนี่ยประกาศออกมาแล้วนะคะ ติดลบที่ 20.5% แต่ว่าอันนี้ยังขึ้นมาอีก 50 นาที คิดว่าน่าจะเป็น บั๊กของเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ ข่าวฝั่งยุโรปนะคะ จะมีเวลา บ่ายโมง 45นะคะ จะมีการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัวเลข CPI นั่นเองของฝรั่งเศสนะคะ คาดการณ์ไว้อยู่ที่ 0.1% นะคะ แล้วก็ยังมีดัชนีราคาผู้บริโภคของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เวลาบ่าย2โมงนะคะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ 2.9% นะคะ จริงๆของฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะต้องดูตัวเลขรวมเนาะ เพราะว่าเขาจะมีตัวเลข รวมออกมาอีกทีนะคะ แล้วก็จะมีประกาศดุลการค้านะคะ เวลาบ่าย4โมงเย็นนะคะ ก็ไม่มีคาดการณ์นะคะ แล้วก็มีฝั่ง US นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ จะมีการประกาศราคาส่งออก อันนี้จะเป็นเดือนต่อเดือนเดือนกรกฎาคม คาดการณ์อยู่ที่ 0.8% นะคะ แล้วก็จะมีดัชนีราคาสินค้านำเข้าเดือนต่อเดือนเช่นเดียวกันนะคะ เดือนกรกฎาคมคาดการณ์ไว้อยู่ที่ 0.6% นะคะ แล้วก็ตอน 3 ทุ่มนะคะ จะมีการประกาศความคาดหวังของผู้บริโภครัฐมิชิแกน แล้วก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในรัฐมิชิแกนเช่นเดียวกันเวลา 3 ทุ่มนะคะ ก็ ข่าว US ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ข่าวตามตารางทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เมื่อกี้ชอบติดตามดูการวิเคราะห์กราฟของATFX ของเรานะคะ ก็จะมี เราก็จะมี indicator นะคะที่จะช่วยวิเคราะห์เรื่องการหา demand กับ supply zone นะคะ ตัวนี้ก็ชื่อว่า Battle Box นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีการจัดสัมมนานะคะเรียนรู้กลยุทธ์การใช้ Battle Box เพื่อหา demand supply zone ที่แม่นยำนะคะ เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะ เป็นมือใหม่ยังหา demand supply zone ไม่เป็นยังเทรดไม่เป็น หรือว่าอยากจะหาตัวช่วยนะคะอยากหา indicator ช่วยให้เทรดดีขึ้นนะคะให้เทรดแม่นยำขึ้นนะคะ ก็เชิญเลยนะคะวันนี้เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักหาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลท่านได้เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ LINE แอดของเราก็ได้นะคะ @atfx.thailand นะคะสำหรับข่าวของมิวทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ การข่าวนอกตารางอื่นๆ แล้วก็การวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มแล้วก็คุณจ๊อบต่อได้เลยนะคะ
ขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ ผมก็จะ มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับคุณมิวนะครับ เนื่องจากว่า Dollar Index นะครับ Dollar Index ใน time frame day นะครับ ใน time frame day เนี่ย ยังถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเป็น breakout ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานวันพฤหัสนะครับ มันมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นแท่ง bullish ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าวันนี้นะคาดการณ์ว่าน่าจะสามารถ bullish ต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีอยู่ 2 ตัวที่น่าสนใจครับ แล้วก็คิดว่าราคาน่าจะสามารถ เคลื่อนไหวได้ มีจังหวะให้เราเทรดนะครับ นอกจาก EU ที่สวยๆ เมื่อกี้แล้วนะครับ มี GU ด้วยครับ ปอนด์เทียบดอลลาร์นะครับ จะสังเกตว่าผม ลากเป็นตัวของ Channel ไว้นะครับนี่ตอนนี้นะครับ ราคาลงมาถึง Channel ล่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ กดแล้วอาจจะสามารถโดนลากลงไปได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าตัว Channel ข้างล่างนะครับ ยังมีพื้นที่ให้ตัวของปอนด์เทียบดอลลาร์เนี่ยสามารถลงมาได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ ราคาประมาณ 1.3774 นะครับ หรืออีกประมาณ 20-30 pip นะครับ ตรงนี้เนี่ย น่าสนใจนะครับ ที่จะ กดออเดอร์ buy ส่วนขึ้นมา แล้วก็ให้ราคาวิ่งตาม channel ไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ UJ นะครับ UJ ครับ การพักตัวแบบนี้นะครับ เป็นการพักตัวเพื่อที่จะ ลงต่อนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นการพักตัวหลังจากที่ราคาร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ตรงนี้เนี่ย เท่าที่ผมเจอนะ ส่วนใหญ่แล้วราคาจะลงไปต่อนะครับ ถามว่าถ้าเกิดลงไปต่อแล้ว เราควรจะ TP ตรงไหนดีนี่ครับ เราสามารถลาก Fibo ได้นะครับ 161.8 นะครับ ที่ 109.997 นะครับ หรืออีกประมาณ 37-38 pip นะครับ ตรงนี้จะสามารถเป็น TP ให้เราได้นะ แล้วก็จังหวะที่เราจะเทรดก็คือจังหวะที่ราคาต่ำกว่า 100 นะ ต่ำกว่า 100 ของ Fibo นะครับ แล้วก็ stop loss ก็คืออาจจะแถวแถว50 นะครับ แถวแถว50 นะ Fibo 50 ตรงนี้นะครับ นี่คือ stop loss ของเรานะครับ Risk reward ratio ก็ ประมาณ 1 ต่อ 1x นะฮะ1ต่อ 1 กว่าๆนะ1ต่อ 1.5 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า 30 pip เทียบกับ 25 pip เนาะมันประมาณ 1.0x นะครับ ก็เป็นจังหวะเทรดที่น่าสนใจนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อยากจะบอกว่า Dollar Index ผมมองว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นไปต่อได้ นะครับ ก็สำหรับตัวอื่นนะ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณจ๊อบเลยนะครับ
ขอบคุณคุณมิ้วคุณหนุ่มนะครับผมนะผมก็กราฟสุดท้ายแล้วครับ ทองคำแล้วกันครับ FC นะฮะทองคำครับผมภาพยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเมื่อวานเท่าไหร่นะ ก็คือช่วงนี้บริเวณสั้นๆเนี่ยจะมีช่วง demand zone แคบๆอยู่นะครับผมคือก่อนหน้านี้เรามองกันว่า ไม่รู้มันจะลงไปถึงไหนถูกไหมเพราะ Battle Box ก็บอกหมดเลยว่า strong down trend มากเลยไม่รู้ลงถึงไหน แต่ตอนนี้ครับราคา low มันชัดเจนแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อราคา low มันชัดเจน และมี demand zone อยู่บริเวณนี้นะครับ ทั้งก้อนนี้นะครับ ก็มีโอกาสครับว่าถ้ามันย่อลงมาแรงๆสักรอบนึงเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ดีที่เราจะตั้งรอซื้อกันนะครับ มันยังไม่น่าจะลงจริง ดูจากภาพ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงฮะเรามี 4 ชั่วโมงมันใช้ไม่ได้ต้องใช้1ชั่วโมง1ชั่วโมงนะครับ เรามี supply ก้อนหนึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่ง supply ก้อนนี้ยังไม่เคยโดน test มาก่อน มีแค่เฉียวๆอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ test สำหรับทองคำเนี่ย ถ้าไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับ ถ้าไม่รู้จะเล่นยังไง ถ้าผ่านกล่องนี้ไปได้เนี่ย มีโอกาสปรับตัวขึ้นเยอะอยู่นะครับแต่ถ้ามันยังไม่ผ่านมันยังงองแงอยู่บริเวณนี้ เราก็ตั้งออเดอร์รอซื้อบริเวณนี้ก็ได้ครับ 1740 ถึง 1745 ประมาณนี้นะ ไม่ได้มีความเสียเปรียบอะไรนะครับ stop loss ก็นั่นแหละมา 1735 ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับ ถ้าเราลาก Fibo นะครับ ของกรอบโซนล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ อีกแล้วนะครับ Battle Box ของเรานะครับ ไปอยู่บริเวณโซน 2R หรือโซน 4R อีกแล้ว คือมันเป็นโซนที่มีนัยยะสำคัญของทาง Fibo เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติไม่รู้จริงๆ ว่าจะทำยังไง แล้วก็ไม่ค่อยว่างเฝ้าจอด้วย อาจจะ pending รอไว้เล่นๆ 1794 sell รอไว้นะครับ แล้วก็เผื่อว่าจะปรับตัวลงมาแรงๆ ให้เราได้กำไรแบบจังหวะงงๆ จังหวะเซอร์ไพรส์แบบนั้นกันนะครับ โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้อย่างที่คุณมิ้วบอกนะว่า ข่าวต่างๆดัชนีต่างๆเนี่ยออกมาทางที่เราสับสนงงๆ ไม่รู้ว่าจะเอาดอลลาร์แข็งหรือดอลลาร์อ่อนกันแน่ CPI เป็นเฟ้อนะครับของฝั่งผู้บริโภคออกมาอ่อนกว่าคาดนะฮะออกมาไม่ถึงคาดแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน ส่วน PPI ออกมาดีกว่าคาดซะงั้นอ่ะสรุปคืองงเลยว่าไม่รู้เหมือนกันดอลลาร์จะปรับตัวไปในทิศทางไหน ชัดเจนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าจะเป็น sideway ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอแนวรับดักแนวต้านรอแนวรับดักแนวต้านไปช่วงนี้ยังได้ผลอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับอ่ะผมขอทิ้งอีกกราฟหนึ่งกราฟสุดท้ายแล้วพอแล้วพอแล้ว GBP CAD นะครับ อยู่บริเวณ demand zone ตั้งแต่ยังอยู่บริเวณ demand zone ที่น่าสนใจอยู่อะช่วงนี้ก็เป็นโซนที่ Battle Box บอกว่ากำลังนัวอยู่นะครับ สีเทาๆนะครับกำลังมีการสนใจซื้อหรือขายกันอยู่นะครับ ถ้าใครอยากรู้นะว่า Battle Box มีวิธีการอ่านยังไง มีวิธีการใช้ยังไง มีวิธีวางแผนการเทรดยังไงนะครับ ติดตามได้ในสัมมนาคืนนี้นะครับ กับทาง AT ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะฮะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ